เลี้ยงปลาดึงกินเลยเด้นั่นน่ะอยู่ข้างหน้านั่นน่ะใช่ปลาไหมนั่นตั้งใจ
นี่เนี่ย
อะไรที่กินลูกโอ้ย นี่เฮ้ยปลาเฮ้ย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 ใช่ไหมใช่ปลาไหม
ป๋า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ค่อยๆค่อยๆนะลูกระวังลื่นนะ
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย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 ดิ้นอู้อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
โอ้
นั่นน่ะมีรอยพันน่ะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ ดูก่อนเด้อเป็นงูหรือเป็นปลา เดี๋ยวถอยก่อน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 อุ้ยปลาปลาปลานั่นละปลา ระวังลื่นนะ
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้เองจะมาใส่เบ็ดนะครับ
นี่
มากับพ่อเอ็นนะครับ วันนี้เองมานาใหม่นะครับ
หมายใหม่นี่
ขึ้นนะ ใช่นานาโจ
ครับในเบ็ดในเหยื่อใช่เหยื่ออะไรครับ
จะเหยื่อเขียดครับ
ถอยมาอีกมาถอยมา ใช่เหยื่อเขียดนี่
ใช่ครับ เป็นเหยื่อสดเลยนะนี่
มาว่าจะใส่
ไอ้นั่นขอใส่ด้วยได้ไหม
ได้
วันนี้เองก็มีเพื่อนมาด้วย ชื่อหมา
ไหนล่ะ
อีโม
ไหนหมา นี่ หมาอีหมู
หมาอีโมหน่อย มันชื่อหมาอี
นี่ใส่เหยื่อเขียดครับผม ฝ่าฝนกับโอ้ตั้งเข้ามาคือยังกินตกแล้วนี่ ห้องหึมๆอยู่จะกี่ใส่ทันไหมครับมันเหนียวเวทมา30หลัง ฉลามดำเบอร์16อันนี้เรียนชุดเล็กครับอันนี้
ใช่ครับ ไหนมา
มาช่วยกันช่วยกันที่
ก็ได้ เดี๋ยวเองจะผักแล้ว
พอปล่อยกันนี่พอ
ก็ยามไปด้วยใช่ไหมพ่อ
ได้เลย
ผักแล้ว ก็ยามไปด้วยเนี่ย
เรากลับบ้านตัว
ทำไมล่ะ
ฝนตกเนาะ เนี่ยฝนก็ตกเลยเนี่ยเราจะใส่ทันไหมนี่
มันก็มีกระท่อมอยู่ดิ
เว้ย ไป
กระท่อมกระพังเนี่ย
เดินไป
พ่อไอ้นั่นขอถือเขียนหน่อยได้ไหม
ไปเดินไป เดินดีๆนะ นี่แหละเดินตรงนี้แหละอย่างสวยเลยไปอีก เดี๋ยวมาเจ็บมากครับนี่
มีป่าไหม
นี่มันต้องมีไหม <laughs> อันนี้หน้าดงพี่น้องครับใส่ในดงเลย
นี่
รอบก่อนนู้นเป็นน้ำแดงครับผมใส่น้ำแดงผมได้หลายอยู่ดิเดี๋ยวมารอดูครับ รอบนี้นาเขากำลังดันน้ำเขานาครับไม่รู้ว่าจะมีปลาขึ้นมาไหม
มา เดี๋ยวหนูจะทำเอง
หาปลาตามร่องน้ำที่มันขังอยู่ตามนี่แหละครับในดงนี่แหละ เผื่อมีตัวขึ้นมา มา ใส่ใจ
หนูก็จำมือพ่อ
เอาเสียบ
นี่แหละ
พอปล่อยกันนี่ พอดีเลยไป เดิน
แล้วไปถือกล่องนี่
ไปเดิน
โอ้โห
ดูสภาพไม้ครับพี่น้องครับ <laughs> มุมสูงครับอันนี้
ครับ
ไปเดิน
เดี๋ยวลงได้ไหมพ่อ
ครับเดินไปเลยครับ
ชิบ ควรระวังนะครับ บอกควรระวัง
ใส่เบ็ดไม่เซ็ตจอยครับพี่น้องครับดูตัว <laughs> เลยมาใส่เพิ่มนี้ครับนี่
ก็ต้อง
เลยมาลบฝนกันจักแวบหนึ่ง เสียงปลาดึงกินเลยเด้นั่นน่ะอยู่ข้างหน้านั่นน่ะใช่ปลาไหมนั่นตั้งใจ
เนี่ย นี่เนี่ย
อะไรที่กินลูกโอ้ยงู
อุ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ยงูงูงู ถอยถอยถอย ถอยพอจัดการมันเองอึบ วาย <laughs> งูดังแห มามาออกมา
งูอะไรนี่
งูดังแหเฮ้ยเฮ้ยลังนั่นก็เหยาะเฮ้ยลังนั่นก็ก้มตั้งใจ นั่นเนี่ยก้มแล้วนี่นี่นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ยปลาปลาปลา
ป๋า
เฮ้ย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 ใช่ไหมใช่ปลาไหม
ใช่ไหม
ดูดู ไหนไหนไหนค่อยค่อย
งูเหมือนกัน
งูเหมือนกัน
เออ
โอ้ อะไรวะหมันหนึ่งงูแต่ว่ามันนี่
เออว่ะ
เอามาเดี๋ยวพ่อจัดการเอง เฮ้ยงูติดอีกแล้วสองตัวเลยเนาะ หมานไหมนี่หมานโพดนี่
ไม่หมาน
งูติดใจครับเอ้ย
ล้างนี่นั่น
ตรงนี้ก่อนใส่ตรงนี้ก่อนนี่
ก็เขาใส่เองได้ไหม
ได้ช่วยกัน
ไม่ช่วยเราทำเองคนเดียวก็แล้วไป
ทำเองด้วย
ถ้าใส่ไม่ได้ต้องให้ พ่อช่วย มา ใส่เองเอามา อุ้ย
ใส่เขียดให้มันครึ่งในลงน้ำครึ่งนึงนะ
โอเค ครึ่งนี้เนี่ย
อย่าไปปักลงลึกหลาย ปักไว้ช่วงนี้ก็ได้
นี่
อะไรเนี่ย โอเคพอโอเค
โอ้
เดี๋ยวของบัดนี้
ใส่เบ็ดก็เป็น
ไปย่าง
นาง
เดิน
หนึ่งสองสาม
น้ำมาพอดีครับน้ำแดงไหลลงครับจากในดงฝั่งบนนู้นนะครับ ไหลลงมาครับมันจะไหลลงไปใต้อ่างครับนี่ใต้อ่างอยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวรอดูว่า ปลากลางคืนที่ขึ้นมาถึงนี่ไหม แล้วก็ ฝั่งอ่างจึงสูงหน่อยนะครับจะมีปลาใหญ่ขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ก็คิดว่าหาปลาหน่อยที่มัน อยู่ตามร่องเหมืองเนี่ยครับขึ้นมาหากินเหยื่อเนาะไป น้ำแดงแป๊ดเลย เขียดตัวยังใหญ่
พอปลามันจะมากินไหม
ไม่รู้ครับรอดู เขียดกับตัวใหญ่
ถ้าปลามากินก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ครับไปไหนครับนี่
จะไปยามเบ็ดครับ
ได้เวลาแล้วนี่
ใช่ครับ
ไป
วัน
กันเดิน
เมื่อกี้เพิ่งไปฝากกระท่อมมา
พากระท่อมมาเนาะ
ใช่ครับไปดูรถสิบล้อช่างเอียวลันทุ่ง
เอาเดี๋ยวไปยามเบ็ดครับท่านนี่ใส่เบ็ดเสร็จแล้วเหลืออยู่อีกไม่ยังไม่เสร็จดีดอกเหลืออีกหลังนึงเดี๋ยวไปใส่ที่กระท่อมนะครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ดดีกว่า
กระโดด ฮะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีแค่แต้มไหม ไป
มันจะมีแต้มไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ยามเบ็ดกลับคืนครับ โอ้ ยังไม่มีอาการเลยครับ <laughs> เหยียดยังเหลืออยู่เลย ยังไม่มีปลามากินเลย
จ้า
ผมว่านู่นเนี่ยรอรุ่นเช้านู่นแหละครับดูทรงแล้วนู่น เหยียดนอนตีลังกาอยู่เลย
ไหน
<laughs> เดินดีๆนะ
เนี่ยถังเนี่ย
ไหนมีอาการอะไรล่ะ ไม่มีอาการเลย โอ้ยน้ำไหล ไหนล่ะมีอาการอะไรโอ้ย ไปน้ำไหลเฉยๆ โอ้ยจิบปดกันเลย
รู้หลอกพ่อ
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดิ้นแล้วดิ้นแล้วไปค่อยค่อยนะลูกระวังลื่นนะ
ฮะ
เฮ้ยพี่ปลาช่อนกินแล้วเฮ้ยโอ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 ้ยเดินดีๆเดินดีๆ
ใช่
อึ๊บเอาถอดเบ็ดเอาถอดเบ็ด
อื
เออไปเดินเลยลูกไปนู่นเอาไปนู่น เออระวังลง ระวังลงเออ โอ้
เซ็ตกู
จับจับจับดีๆ
นี่ ดีเลย ไอ้ฟอกน้อย
นี่ไอ้ปอกไอ้ปอก
บอกแล้วอย่ามาแดก
เออ
ต้องโดนต้มยำ
นี่ เอาใส่ของเอาใส่ของ ปลดได้ไหมนี่ ปลดเป็นไหมนี่
ได้เฟสพ้นให้หนู
จับไว้จับไว้จับไว้กำดีๆนะ
เออ
ตกน้ำตุ้มต่ำนะ เอ้ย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  เอ้ย เอาใส่ของเขานี่
พ่อเฟสเปิดของ
ยัดไปเลย เออเปิดหน้าก่อนเยี่ยมไหมหันหน้าไปเยี่ยมก่อนนู่นน่ะเออ ล้างมือล้างมือ
เอาล้างมือ
สองข้าง ล้างมือดีๆ เออล้างอีกล้างอีกถูมือดีๆ ถูมือถูมือถูมือ เอาละหนึ่งแต้ม
ยี่ เยี่ยมเยี่ยม
แต้มไหมติดไหม ลองไฟไปดู
อืม
ดุนกันด้วยนะเนาะ
ฮะ
ดูสามหลังนี่เนาะ ติดไหม โอ้ยเขียดนอนหงายเลย
นี่มันคิด เขียนนอนหงาย
ใช่ไหมนั่งเฮ้ยไม่ใช่ วัวติดฝา
ใช่ไหม
น้ำจมเขียดไปแล้วไป
เดี๋ยวดูหลัง นี่เลย
เดินดีๆ ทางนี้
เลื่อนไหมนะ
ทางนี้ไม่จมหรอก ไปเดินไป
นี่มัน แล้วมันก็กินอิงนี่พ่อ
น้ำขึ้นอย่างเร็วเลย เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายของเรา มีตัวไหมเนาะ โอ้ไม่มีตัวครับ โอ้โห โดนปีกิน เรียบร้อยไปแล้วครับ
สวัสดีครับตอนเช้าครับผม
<laughs> สวัสดีครับผม
วันนี้เองมากู้เบ็ดนะครับ
นี่
หลังแรกครับดินแล้ว
หลังแรกติดเลยนี่
ใช่เตรียมของไว้เลยครับเยี่ยมครับ
ไหนเตรียมของไว้ดู
นี่ของ
ไปดู เร็วเร็วเร็ว
แล้วหนูลงไปได้ไหม
ได้เร็วเร็วไปเดิน
ค่อยๆนี่พ่อ
อยู่ตรงนู้นไปดูไปดู
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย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 ดินอู้อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
โอ้ โอ้ยถอดเบ็ดให้หนูได้ไหม
ได้อึ๊บ
มา
โอ้ โอ
โอ้
้
ปืด ปืดยะยะ
เบ็ดยากนะเบ็ดยากเบ็ดยากจับแบบนี้ จับแบบนี้จับแบบนี้ ยกตั้งแบบนี้ไป ไปเดินไปกันนี่ เอายกไป ยกไป วางกันนี่วางลง
เย้
เอาวางลงวางลง
นี่
เนี่ย
อย่า
มา
จะสู้ ตัวใหญ่มาก ยังอ้วนนะพ่อ
ไหนดู
ยังอ้วนใช่
ยังอ้วนเลยเนี่ย จับไว้จับไว้จับไว้เอาของวางก่อนเอาของวางก่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยทิ้งไปหมดเลย เอาไปดู เดี๋ยวจีปักมือนะพ่อจับเองจับปลาไว้
ตัวใหญ่
เอา ใส่ของกันนี่ เยี่ยมไหมครับเยี่ยมไหม นี่ ปิดฝาไว้ครับนี่ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
จะไหน
เอาละครับผมเตรียมแรกครับ ตรงนี้ใส่ไว้3หลังครับ นี่หลังแรกจะไปดูหลังที่2หลังที่3ครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่2ครับผม หลังที่2เป็นไง โอ้โหเขียดยังอยู่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ นี่อีกหลังหนึ่งครับ นี่ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวตอนกลับมาเราค่อยมาเก็บ
มารุ่นหลังที่สองครับบิดจมเร็ว
นี่
มาผมมากับหนูคน
ไป
เดี๋ยวหนูตก โอเคไหม
โอเค
ค่อยๆนะ
เบ็ดอยู่นู่นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ
เบ็ดจม
นั่งลงครับ อุ้ย
โอ้ย
รุดจ่อย ว้าย ปลาดึงกินจมเลยครับบ่อยู่หลังนี่อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเนาะ
ปลาดึงกินจมเลย
เออ มีตัวไหมนี่
พ่อ
โอ้โหรอยตีกินหมุนหมดเลยไปดูหลังนู่นก่อนไป
ไหน
ไปเดิน
<coughs> เองมาดูไม่ทัน
เออไปเดิน
ใช่ไหม
ใช่
เลยเอง
นู่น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 หลังนู่น เร็วเร็วเร็วเดินไป
กินยัง
แจ๊กแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัน นั่นน่ะ มีรอยไฟ เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
นี่เรามีรอยพันนะ เฮ้ยไม่อยู่
อุ้ย
โอ้ หลุดครับผม โอ้ไม่อยู่หลังนี่
ไปดูหลังนู่น
โอ้ยเสียดายไหม
หลังนู่นก็มี
โอ้หลังนี่รอยตีกินนี่
ไหน
นั่นล่ะ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาดูเอ้ยไม่ค่อยมาเก็บครับนี่ หลังหนึ่ง
มันกินยัง
เฮ้ยมีปลามีปลา เฮ้ยมีปลา เฮ้ยปลาช่อนกั้งครับเออตัว
โอ้เอามาให้หนู ไปชนกั้งไง
ครับ
เอามา
อุ้ยหลุด จ่อย โอ้ยหลุดจ่อย
โอ้เซ็งเลย
เออ ไปเดิน เดี๋ยวไปดูนู่นครับฝั่งข้างบนนู่น ฝั่งบนนู่นครับ
ไม่เป็นไรครับพี่น้อง
เออน่าจะได้รุ่นกว่านี้อยู่ฝั่งบนตัวน่าจะมีตัวใหญ่อยู่ครับ ไป
ไม่รู้มันจะมีตัวใหญ่ออก
เออ
น่าจะมีตัวใหญ่ออกนะ วะ
รอ มา อึ๊บ
คือ
ไป
เหยียบต้นละกอเขา
นี่ โอ้ หลังนี้เป็นไง ไม่ใช่น้ำท่วมเกียด <laughs> มันน้ำท่วมเกียดเลยโอ้ปลาช่อนน้อยนั่น
กินไหมน่ะ
มีตัวไหมนี่นานไม่เหลือจ่อย
ปลาช่อนน้อยไง
ไป
เพื่อดิน
เราไปยามเขินๆหน่อยครับคันนี้
เพื่อดิน
<laughs> เขียดข้างโคก นี่มันคือน้ำอย่างไหลครับฝนตกในดงน้ำมันไหลมา นี่ ปลาไหนจะมากินเนาะแบบนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวพอรุ่นเรื่อยๆแล้วครับนี่ขึ้นไปนี่ เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีตัวไหม น้ำใหม่ลงมาดา แต่เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งนะ แต่รอดูตอนเช้าครับจะมีแต้มไหมก็นานี่ หลังไหนนะที่เราได้เมื่อคืนนี่ ไหน
นี่
นี่
เฮ้ย โอ้
เห็นมีอะไรเลย
เอา
ไม่ตีจอยเนาะตอนเช้านี่เนาะ ไป เหยื่อมดครับ
รอยตีกินตัวนี้
เอาถอดออกไป
รอยกินใช่ไหมนี่
ถอดถอดออกอย่างงัดโอเคไปเดินไปก่อนถือไปก่อน
เอาทำไมล่ะ
เดี๋ยวพ่อใส่นี่ก่อน
ก็ยามเบ็ดเสร็จ แล้วก็ยามอีกหลังนึงอยู่ไกลๆตรงนู้นใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายแล้วครับ
ไหน พ่อน้ำลายอะไรนะพ่อ
เอา หลังนั้นคือมีพันล่ะ เดินเร็วเดินเร็ว ใช่ไหมนั่นพันไหมนั่น
ไหน
นู่นตรงนู้นตรงนู้น
ไหน
ทางนี้
พ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดิน
จำหนูจำหนูจำหนู
นั่นน่ะมีรอยพันน่ะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ ดูก่อนเด้อเป็นงูหรือเป็นป่า เดี๋ยวถอยก่อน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  อุ้ยปลา นั่นละปลา
เออ
เอา
ถอ
ถอดเลย
โอ้ย
เอามีเต็มอยู่ ไปเดินไปนู่นเดินไปนู่น
เด็กตัวที่สอง
เอ้ยหมานเฉย พอนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่มาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ
โอ้
อีกหนึ่งตัวครับผม
โห
ปลานาสิปลาตา
ปลาตาอะไรอีก
เอา จับเอา ทำอย่างนี้ แล้วก็จับเบ็ดแบบนี้ แล้วก็ปลดออกแบบนี้
เออ
ลองสุดท้ายครับผมหลังสุดท้ายนิ่งเปี้ยเลยข้างหลังนี่ เหยื่อมดด้วยหลังนี่เหยื่อมดด้วย
พ่อระวังเด้อ ปลดยากไหม
ปลดยากดิตัวนี้
อืม
ใส่ของเลยมันต้องเปิดยัดยัดยัดเลยยัดเข้าไปเลย นั่นแหละ แต้มสองครับผมเยี่ยมนะครับเบ็ดมดพอดีครับผม ได้สองแต้มครับกันนาได้ตัวหนึ่งกระเหมืองได้ตัวหนึ่ง
พ่อ
เดี๋ยวไปดูผลงานรวมที่บ้านครับ
อยากล้างมือ
ครับเดี๋ยวให้ล้างมือ
ครับ โอเคครับ
ล้าง ดีครับ มีทางด้วย
มาครับ
เดี๋ยวไหนได้ อุปกรณ์ วันนี้หมานไหมครับ
หมานครับ
นี่เอามาดูผลงานเนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นผล
นี่ครับ
นี่ตัวนี้ด้วย
สองตัวนี่ตอนเช้า
ใช่อันนี้ตัวเมื่อคืน
เนาะโอ้
ใช่ตัวเมื่อคืนไหมตัวนี้
ใช่ครับตัวเมื่อคืนครับผมผลงานเราจะแต้มครับ
สองแต้มครับอันนี้
ไว้นับดีๆมันที่สองแต้มยังไง
สามแต้มครับ
เงยหน้าดูกล้องด้วย สามแต้มเนาะ
นี่ครับ
เอา
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
สนุกไหมครับวันนี้
ลูกครับ
นานๆทีได้ออกเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ผลงานครับผมผลงานตอนเช้าได้สองตัวครับกลางคืนได้ตัวหนึ่ง <laughs> เอาพอมีแต้มไม่ได้ชมครับไปเลาะบ้านครับพอได้กินอยู่ครับผม30หลัง ประมาณว่า10หลังได้ตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เฉลี่ยแล้ว 3% ครับผม <laughs> โอ้ เอา
ตัวนี้ตัวแรง
แต่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมคลิปนี้คลิปสั้นๆครับไปกับลูกชายหากินแบบบ้านๆนะครับผม <laughs> พอเดี๋ยวกลับบ้านไปให้ปู่เนาะเอาลาไปก่อนครับผมคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ